วันนี้ตัวกับผมนายพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาร่วมงานรวมใจสานพลังสร้างชุมชน ชนบทให้เข้มแข็งในมือนี้ซึ่งมีกิจกรรมหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการเดินเดินรณรงค์นะครับต่อต้านยาเสพติดแล้วก็มีการแข่งขันกีฬากันก็อยากกราบเรียนว่า กลุ่มสตรีเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีบทบาทที่มีส่วนสำคัญในการผลักดันนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจการเมืองนะครับและสร้าง ภูมิคุ้มกันต่างๆในการที่จะรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดว่าแห่งว่ากายไก่กับชุมชนกับลูกหลานเฮานะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นของเฮาได้เห็นความสำคัญนะครับได้มอบเงินมาให้กลุ่มสตรีเนี่ยทุกตำบลทั้งจังหวัดนะครับเมื่อนี้ก็อยากกราบเรียนว่า ดีใจที่เห็นพวกเฮามาร่วมพลังนะครับร่วมใจสานพลังสร้างชุมชนชนบทให้เข้มแข็งเพราะฉะนั้น บ้านเมืองสีดีบ่ดีขึ้นอยู่กับพวกเฮาเนี่ยละซอยกันนะครับเพราะฉะนั้นมีสิ่งใดที่จะให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นสนับสนุนก็ยินดีนะครับในการที่จะสร้างพลังชุมชนของเฮาให้เข้มแข็งนะครับเพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจการเมืองนะครับและต่อต้านยาเสพติดนะครับในโอกาสนี้ก็ขอชื่นชมทุกหน่วยงานที่ได้มาให้การสนับสนุนในมือนี้นี่ก็ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานรวมใจสานพลังสร้างชุมชนชนบทให้เข้มแข็งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับสวัสดีครับ